สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนแปลงเมนูนะคะข้าวเหนียวเหลือๆนะคะ จากพวกข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ รวมถึงข้าวเหนียวหมูปิ้งต่างๆนะคะ หลายคนทานเหลือนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูให้ง่ายกันเลยนะคะ กับเมนูเครปเย็นนะคะข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ เรามาเริ่มในการมูนข้าวเหนียวกันก่อนค่ะ เราข้าวเหนียวเก่านะคะ ใส่ในส่วนของกระมังไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้กะทิชาวเกาะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และใบเตยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเอาไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟนะคะ พอเดือดนะคะ นิดนึงนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ ก็ลงไปเทในข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วพลิกไปกับพลิกไปพลิกมานะคะ เพื่อให้ข้าวเหนียวนั้นดูดน้ำไปนะคะคนคนคนให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ร้อยข้าวเหนียวนะคะ มูนได้เต็มที่นะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ใช้พายนะคะ พลิกไปพลิกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าข้าวเหนียวนั้นมูนแล้วนะคะ ในลักษณะอย่างนี้ หลังจากนั้นเรามาทำเครปเย็นกันค่ะ เราก็จะใช้นมนะคะ ใส่ในหม้อเทฟลอนค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยเนยค่ะ เอาไปตั้งไฟด้วยไฟอ่อนค่ะ จนเนยละลายเท่านั้นไม่ต้องเดือดนะคะ พักส่วนนี้ให้เย็นค่ะ หลังจากนั้นใช้ไข่ไก่นะคะ เป็นไข่นะคะ เบอร์สอง หนึ่งฟองค่ะ ตีค่ะ ให้เข้ากันในลักษณะอย่างนี้ ตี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 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่นมนะคะ ที่เราพักไว้ให้เย็นนะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งค่ะ ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะ ร่อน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  ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันในลักษณะอย่างนี้นะคะ เตรียมไปทำเครปกันเลยค่ะ เราจะใช้กระทะเทฟ ใช้กระชอนกรองในลักษณะอย่างนี้ค่ะ กรองกรองกรองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้กระทะเทฟลอนในลักษณะอย่างนี้นะคะ ทาเนยลงไปค่ะ ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอาแป้งนะคะ ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ ทาเนยแล้วนะคะ แล้วก็ทอดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เทนะคะ หนึ่งทัพพี แล้วก็เกลี่ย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 นะคะ แล้วรอสุกนะคะ สุกวิธีการสุกนะคะ คือด้านข้างมันจะออกหมดเลยนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ พลิกนะคะ ตั้งไว้ค่ะหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำราดกันนะคะ เราจะใช้แป้งค่ะลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เป็นแป้งมันค่ะ หลังจากนั้นใส่กะทิอีกแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำตาลและก็เกลือนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือใบเตยนั่นเองค่ะ เพื่อได้ความหอมนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลงไปตั้งไฟกันค่ะ ตั้งไฟเสร็จนะคะ ใส่แป้งนะคะ ลงไปนะคะ พอมันร้อนนะคะ ใส่แป้งลงไปแล้วก็คนตลอดเวลาค่ะ หลังจากนั้นมาปอกมะม่วงกันนะคะ ปอกมะม่วงในลักษณะค่ะ ปอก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 มะม่วงค่ะ แล้วเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ใส่ข้าวเหนียวมูนลงไปตรงกลางนะคะ หลังจากนั้นเอามะม่วงนะคะ ที่เราปอกไว้นะคะ ลงไปแล้วก็ม้วนค่ะ ม้วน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 ในลักษณะอย่างนี้ ตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตัดแบ่งนะคะ เสิร์ฟกันนะคะ จะได้ในลักษณะอย่างนี้ ม้วนให้รัดให้เข้าตัวมากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้แน่น เอาน้ำกะทิโรยค่ะ ตามด้วยถั่วทองนั่นเองค่ะ อย่างนี้ตัดเสิร์ฟกันแล้วนะคะ ใครมีข้าวเหนียวเหลือนะคะ เมนูนี้ไม่ควรพลาด ลองไปทำกันดูอร่อยยังไงมาคอมเมนต์บอกมั่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ